สพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งรู้รักสามัคคี มีความรักความ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันในเรื่องเล่าพิจิตรเขตหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งค่ะ
ครับผมสัปดาห์นี้นะครับอยู่กับเรานะครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนายธรรมรัตน์สิงห์คานว่านครับ
ค่ะ และนัดนะคะ นางสาวสุนัทจิตตละค่ะ ผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะน้องว่าน ในวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วยว่าที่พันตรีสุวิสิทธิ์กันทา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ดำเนินการเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ให้กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม พร้อมส่งเสริมให้มีพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และห่างไกลจากยาเสพติด ที่โรงเรียนอนุบาลพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตรค่ะ
ครับผมต่อมาครับวันเดียวกันครับเวลา เก้านาฬิกา นะครับผมนายนิเวศอินสุวอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งครับได้มอบหมายนางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งเข้าร่วมกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตรครับโดยในกิจกรรมนี้ได้มีนางสาวธนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานครับ และกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์สองข้อด้วยกัน คือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาศักยภาพการศึกษาของผู้พิการ สอง เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านสังคมให้สามารถร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง นำโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ดำเนินการจัดกิจกรรม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ พี อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อเก็บข้อมูลสารสนเทศสำหรับการนำไปวิเคราะห์และปรับปรุงจุดด้อยในระดับห้องเรียน หรือรายบุคคลก่อนการสอบจริง อีกทั้งนำไปสู่การยกระดับแนวทางการพัฒนาผู้เรียนและผู้จัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ยังได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจแก่คณะครูและนักเรียน ในการตรวจเยี่ยมสนามสอบ ร่วมกันกับว่าที่พันตรีสุวิสิทธิ์กันทา นายสิทธิศักดิ์เทศประสิทธิ์ นางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง และคณะศึกษานิเทศ ประธานกลุ่มโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษา โดยการสอบได้ดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ครับผมต่อมานะครับวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนายนิเวศ อินสุวอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งเป็นประธานครับการเปิดอบรมพัฒนาศักยภาพครูอนามัยโรงเรียนเพื่อยกระดับการเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลหรือ จี เอส เอช พี เอส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งเป็นการจัดขึ้นด้วยการร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งและศูนย์อนามัยที่สามจังหวัดนครสวรรค์ครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงมาตรฐานที่เกี่ยวข้องในสถานศึกษาสำหรับการยกระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพและมาตรฐานด้านผลลัพธ์สุขภาพของนักเรียนที่ห้องประชุมชาละวันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะ ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง และนางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมต้อนรับ คณะชมรมอีซูซุเพื่อสังคมบริษัทอีซูซุมอเตอร์ ประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนการมอบเครื่องกรองน้ำในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และอุปกรณ์การกีฬาในราคา ห้าพัน บาท ให้กับโรงเรียนวัดหนองหลวง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมสุขภาพอนามัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมต่อมานะครับเป็นข่าวของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนายนิเวศ อินสุวอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งพร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งนะครับร่วมต้อนรับนางสาวธนิยา ในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนื่องในโอกาสที่เป็นประธานในงานวันครูประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อว่าครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิดสร้างโอกาสให้ชีวิตเด็กไทยครับ ที่หน่วยจัดอำเภอเมืองพิจิตร โดยภายในงานนะครับ ได้มีพิธีสงฆ์พิธีมอบกิตติบัตรและโล่รางวัล ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พิธีบูชาครู พร้อมกล่าวปฏิญาณตน และกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์วันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนอนุบาลพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตรครับ และนอกจากนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ยังได้ร่วมงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของอำเภอวังไซพูน อำเภอสากเหล็ก อำเภอวชิรบารมี และอำเภอสามงามอีกด้วยครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ คือข้อมูลข่าวสารดีๆ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทั้งสามช่องทางค่ะ
ครับผมช่องทางแรกนะครับ เป็นช่องทาง Facebook Page สพปพิจิตรเขตหนึ่ง ช่องทาง YouTube พิจิตรหนึ่ง Channel และช่องทาง TikTok ประชาสัมพันธ์สพปพิจิตรเขตหนึ่งครับ และก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสพปพิจิตรเขตหนึ่งรวมใจเป็นหนึ่งเชิดชูเกียรติดำรง เสริมการศึกษามีจัญญาที่ยืนยง ด้วยจุดประสงค์รวมมิตรไมตรี หล่อหลอมใจเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว เศษเพียงเสี้ยวให้พ้นภัยรี มีความรักให้แก่กันปรารถนาดี ผูกมิตรไมตรีเพื่อความสงบสุขเอ่ย